นี่คือ Pokemon White เกมที่พลิกโฉมซีรีส์โปเกมอนไปตลอดกาลและนี่คือคนที่เล่นเกม Pokemon White แบบจบเร็วที่สุดในโลก ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าคนที่เล่นเกม Pokemon Black and White แบบจบเร็วๆเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรกันบ้าง สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับคือ Winter นะครับแปลว่าเขาปรับเครื่องเราเนี่ยให้มันเป็นฤดูหนาวนะครับซึ่งฤดูหนาวเนี่ยมันดีกว่าฤดูอื่นๆเลยนะครับในการเล่น speedrun นะฮะเดี๋ยวตอนหลังหลังวิดีโอเนี่ยมันจะมีอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำไมมันถึงดี และตอนนี้ก็มาถึงการตัดสินใจครั้งแรกของเกมนะครับการเลือกโปเกมอนเริ่มต้นเรานะครับซึ่งเขาก็เลือกโปเกมอนเริ่มต้นตัวพืชนะครับซึ่งตัวพืชเนี่ยจริงๆมันถือว่า stat ค่อนข้างแย่กว่าโปเกมอนตัวอื่นนะครับปกติ speedrun เนี่ยเขาจะใช้ตัวหมูกันนะฮะแต่ว่าสาเหตุที่เขาใช้ตัวพืชเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่บางอย่าง ซึ่งข้อดีเนี่ยมันจะออกมาตอนหลังอีกทีหนึ่งนะ ระหว่างที่เขากำลังต่อสู้กับคู่แข่งนะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องเล่น pokemon White ล่ะทำไมไม่เล่น Black pokemon White มันเล่นดีกว่าหรือเปล่า มันเร็วกว่าหรือเปล่า เขามี trick พิเศษอะไรนะ จริงๆแล้ว pokemon White เนี่ยถือว่าเสียเปรียบ pokemon black ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอีเวนต์หลายๆอย่างในเกมเนี่ยทำให้มันช้าลงนะ แต่ว่าสาเหตุที่เขาเล่น pokemon White นะครับ เพราะว่าเขามีแค่เครื่องเกมนี้นะฮะ คือเขาไม่มี pokemon black ที่บ้านเขาก็เลยเล่นได้แค่ pokemon White นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าแค่บังเอิญเล่นได้แชมป์โลกนะฮะ ตอนนี้เขาอยู่ในอีเวนต์ของทีมพลาสมานะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่หลายๆคนบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันพลิกโฉมโปเกมอนไปเลยนะ เพราะมันทั้งแนะนำเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็แนะนำโปเกมอนที่มีการออกแบบที่แปลกแนวเหมือนกันนะฮะ เกมนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คือมันไม่ใช้โปเกมอนเก่าเลยสักตัวเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวในเกมนี้เนี่ยคือตัวใหม่หมดเลยนะฮะ ไม่มีปิกาจูไม่มีลิซาดอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับทีมศัตรูของเขาเนี่ยทีมพลาสมาเนี่ยมันยังมีเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะครับก็คือการปลดปล่อยโปเกมอนนะครับเขาจะนำเสนอมุมมองว่าแบบเรากำลังกดขี่โปเกมอนอยู่หรือเปล่าเรากำลังเก็บโปเกมอนมาอยู่ในบอลโดยที่มันไม่ต้องการหรือเปล่านะครับตอนนี้ทุกคนก็เห็นนะครับความอ่อนแอของโปเกมอนเริ่มต้นพืชเรานะฮะตีศัตรูตั้งสามทีนะครับมันเป็นโปเกมอนที่เร็วนะฮะแต่ว่าพลังโจมตีไม่เยอะนะครับตอนนี้เขาออกมาถนนเส้นที่สองนะครับมาเกิดอีเวนต์กับแม่ก่อนนะฮะก็คือแม่โทรศัพท์มาแล้วก็จะมอบไอเทมรองเท้าในการวิ่งให้นะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันส่วนต่อไปเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเขาอะเซตเครื่องตัวเองนะครับ Nintendo ดี เอส ตัวเองให้มันอยู่ในปีที่ สองพัน เดือนที่ แปด วันที่ สิบสอง ตอนตีสองสิบนาทีนะฮะแล้วก็ทำการเซฟเครื่องนะครับแล้วก็ restart นะฮะหลายๆคนที่ดูช่องผมมานะครับพอเห็น restart นี้ก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันคือการ อาร์ แอนด์ จี manipulation นะครับการโกงการสุ่มในตัวเลขของเกมนะฮะซึ่งพอเดินมานะครับก็จะเจอลูกหมาพอดีนะฮะลูกหมาเลเวลเจ็ดนะครับซึ่งลูกหมาตัวนี้ก็คือมีนิสัย Adamant นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับลดพลังโจมตีพิเศษนะครับคือลูกหมาตัวนี้เก่งมากๆเลยนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับพลังโจมตีเริ่มต้นคือหกสิบนะครับแปลงเป็นร่างสามเนี่ยพลังโจมตีเป็นหนึ่งร้อยสิบนะนอกจากนั้นนะครับลูกหมาตอนต้นเกมเราเนี่ยมันจะมีท่าที่เรียกว่า Tackle นะครับซึ่ง Tackle ในเกมนี้นะครับถือว่าเป็นท่าที่เก่งมากๆนะฮะมันเพิ่มพลังโจมตีจากสามสิบห้าเป็นห้าสิบนะฮะแล้วก็ไม่มีโอกาสในการตีพลาดแล้วนะมันตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีโอกาสตีพลาดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับสู้กับเชเรนนะครับคู่แข่งเลยคนหนึ่งซึ่งเราก็จะเห็นว่าการที่เลือกโปเกมอนเริ่มต้นเป็นตัวพืชเนี่ยมันจะทำการให้หมูกับเชเรนนะครับซึ่งหมูมันเป็นธาตุต่อสู้นะมันก็ชนะทางลูกหมาเราแต่ว่าลูกหมาเราไม่กลัวครับอัดๆเข้าไปครับแป๊บเดียวเขาก็ตายแล้วนะฮะเราจะเห็นว่ามันมี ability pick up นะครับซึ่งเขาต้องการให้มันมี ability pick up นะฮะลูกหมาเรามันมีได้สอง ability นะครับ ถ้า Pick Up เนี่ยโตไปมันจะมี ability เป็น Sand Rush นะครับ ซึ่ง Sand Rush มันไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันไม่ได้เป็น ability Intimidate นะฮะ Intimidate คือ ability ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายนะครับ ฟังดูอาจจะดูดีนะครับ แต่ว่าในการเล่น Speed Run เนี่ย ถ้ามันขึ้น text มาทุก turn ทุก turn นะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งลดพลังโจมตีแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งลดพลังโจมตีแล้วเนี่ย ช้าครับ ไม่ชอบฮะ ระหว่างที่เขากำลังเคลียร์ puzzle ในยิมแรกนะครับ ผมกลับมาอธิบายเรื่อง Pokemon Black and White กันก่อน คือตอนที่เกมนี้ออกใหม่ๆเนี่ย มันมีคนวิจารณ์เนี่ยนะครับว่าโปเกมอนเก่าๆหายไปหมดเลย เนื้อเรื่องก็เปลี่ยนนะ การออกแบบโปเกมอนหลายๆตัวเนี่ย ทั้งขยะเอยไอศครีมเอยเนี่ย ทำออกมาทำไมนะห่วยมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าพอย้อนกลับไปนะครับ สิบ ปีให้หลังเนี่ย คนกลับชอบมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเรากลับไปดูโปเกมอนในยุคใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแบบมันใช้แต่โปเกมอนตัวเดิมขายแต่โปเกมอนอยู่ตัวเดิมๆนะครับ นั่นก็เพราะว่าตอนที่เขาทำเกมนี้ออกมาเนี่ย กระแสตอบรับมันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้พอพูดเรื่องโปเกมอน Black and White เสร็จก็จะคุยกับหัวหน้ายิมนะฮะ หัวหน้ายิมเกมนี้มันจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ซึ่งมันจะใช้โปเกมอนที่ชนะธาตุเราเสมอนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นการสอนให้คนเล่นต้นเกมรู้นะครับว่าน้ำชนะไฟ ไฟชนะพืชอะไรเงี้ย ตามหลักแล้วเราต้องไปเอาลิงนะฮะที่เป็นธาตุแต่ละธาตุเนี่ยมาสู้กับเขานะครับ อย่างถ้าเราเลือกตัวพืชนะครับเขาก็จะมีการให้ลิงน้ำกับเรานะฮะ เราก็จะมาสู้กับลิงไฟตรงนี้ได้ แต่ว่าลูกหมาเราไม่สนใจหรอกครับ Tackle ไปทีนึงครึ่งหลอดฮะ Tackle อีกทีนึงชนะแล้วครับ เหลืออยู่ หนึ่ง เอช พี สาม เอช พี นะครับ อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงนิดนึงนะ เราจะเห็นนะครับตอนต้นเกมเนี่ยเขาใช้เวลาเกินไป ห้า วินาทีนะครับในการชนะหัวหน้ายิมหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเขาใช้โปเกมอนตัวพืชนะฮะ การเล่นตัวพืชเนี่ยมันจะมีความช้าอยู่หลายอย่างตรงที่แบบตีอีกฝ่ายไม่เข้าสักที เมื่อกี้เราชนะหัวหน้ายิมมาเราจะได้ ที เอ็ม นะครับ Work Up นะฮะ เป็นท่าที่ทำให้เราเพิ่มพลังโจมตีให้กับโปเกมอนเราได้นะครับ หลายๆคนเวลาดู speedrun เนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเขาชอบใช้ X Attack นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง แต่ว่าถ้ามี Work Up แล้วเนี่ยก็สบายนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ได้ เอช เอ็ม นะครับท่าตัดต้นไม้นะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาเลือกตัวพืชนะครับ เพราะว่าตัวพืชมันใช้ท่าตัดต้นไม้ได้ เขาก็ทำการ heal นะครับ แล้วก็สอนท่า Work Up ให้กับลูกหมานะฮะ ซึ่งความประหลาดของการมีท่าตัดต้นไม้คือมันมีต้นไม้แค่ส่วนเดียวในเกมนะครับที่เราต้องใช้นะฮะ พอดำเนินเกมมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าทีมพลาสมามันทำเรื่องแล้วนะครับ ในฐานะที่เราเป็นพระเอกนะครับ เราก็ต้องไปช่วยนะฮะ พระเอกในเรื่องนี้อายุ สิบห้า นะครับ มันจะต่างจากเกมโปเกมอนอื่นๆที่พระเอกอายุประมาณ สิบ ขวบนะครับ เขาเริ่มเน้นตลาดผู้ใหญ่มากขึ้น แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เน้นตลาดผู้ใหญ่ไปไม่ work ครับ กลับมาเน้นตลาดเด็กใหม่อีกรอบนะครับ เห็นได้ง่ายๆเลยครับ ภาค Sun and Moon นะฮะ ลูกหมาเราเลเวลสิบห้า นะครับ มีท่า Take Down นะครับ พลังโจมตีแรงมากๆนะครับสำหรับต้นเกมนะครับ แล้วพอเลเวลสิบหก เนี่ย กลายเป็นลูกหมาร่างสองนะครับ จากที่บอกว่าร่างแรกเนี่ยพลังโจมตี หกสิบ นะ ร่างสองพลังโจมตี แปดสิบ นะฮะ คือ Take Down มันพลังโจมตีประมาณ เก้าสิบ นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุเดียวกับลูกหมานะฮะ เก้าสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ก็จะกลายเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ คือท่าโจมตีแรงมากๆนะสำหรับตอนต้นเกมเนี่ยตีได้เท่านี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรายิงลำแสงทำลายรัวๆๆๆนะฮะ ต่อมานะครับ ก็วิ่งมาตรงหญ้าเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะเจอโปเกมอนนะครับ นกนะฮะ เช่นเดิมครับ เวลาเราเห็นนกใน speedrun และเห็นการจับนะฮะ เราก็จะรู้ครับว่าเอามาไว้บินในตอนหลังนะฮะ ตอนนี้เขาเข้ามาในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นไอเดียใหม่เหมือนกันนะครับ ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์สามารถขายไอเทมได้ด้วยนะ แล้วพอมีนกแล้วนะ ก็เข้าไปในโปเกมอน พี ซี นะฮะ เอาตัวพืชนะครับ เก็บเข้าไปใน พี ซี นะครับ ไม่ใช้ละ ทีนี้บ้านข้างๆนะครับ ก็จะมีขาย X Speed นะครับ กับ X Attack แล้วก็ Guard Spec นะครับ ซื้อ สาม อย่างนี้มา แล้วก็เตรียมตัวสู้กับหัวหน้ายิมแล้วนะฮะ แต่ว่าจะไม่ได้สู้กับหัวหน้ายิมหรอกครับ เกมนี้โดนดักเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับ ลูกหมาร่างสองนะครับ Take Down นะฮะ Take Down มีข้อเสียคือโจมตีไม่แม่นนะครับ มีโอกาสในการตีพลาดประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำ damage ให้กับตัวเองย้อนกลับมาด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเรา heal บ่อยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรฮะเนี่ยกดแบบ Take Down สามทีชนะแล้วหลังจากที่เขาแก้ puzzle ในยิมแรกไปนะครับ ตอนนี้หมาเขานะครับก็เลเวลประมาณ สิบเก้า แล้วนะ แล้วก็ได้ทำการสู้กับหัวหน้ายิมนะฮะ ก็ตอนแรก heal ก่อนนะครับ แล้วก็สลับนะครับ เอานกขึ้นมาเป็นตัวแรกนะฮะ หัวหน้ายิมนี้นะครับจะใช้โปเกมอนธาตุ normal นะครับ แล้วเขาก็มีหมาเหมือนกันนะฮะ เราเอานกออกมาเพราะว่าเขามี ability intimidate นะครับที่ผมบอกว่ามันลดพลังโจมตีเรา ก็ปล่อยให้นกตายไปนะครับ หมาจะได้ไม่โดน intimidate นะฮะ เราส่งหมาเรามานะครับ ใช้ work up นะครับ เพิ่มพลังโจมตีเราแล้วก็ Bite ไปเลยนะฮะ ครึ่งหลอดนะฮะ Bite อีกทีนึงครับ ตายแล้ว ต่อไปเขาส่งโปเกมอนเลเวลยี่สิบ มาเท่ากันนะครับ เราก็ Tackle ไปนะครับ แล้วก็ Tackle ไปอีกทีนะครับ ไอ้ Watchog เนี่ยมันก็คือหนูตอนต้นเกมนะครับ มันโจมตีเร็วนะฮะ แล้วมันก็มีท่าทำให้ติดสถานะอย่างหลับนะครับ จริงๆ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้องหลบหลีกเขายังไงเนี่ย ก็ชนะได้ค่อนข้างง่าย ทีนี้ก็ได้ท่า retaliate นะครับ เป็นท่าโจมตี normal นะฮะ ชนะหัวหน้ายิมมาเนี่ยก็มาเกิดอีเวนต์กับทีมพลาสมาแล้วนะ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้เวลาคืนมาประมาณ สอง วินาทีนะครับ คือค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าลูกหมาเรามันพอแปลงร่างแล้วมันเก่งมากๆนะฮะ สอนท่า retaliate เมื่อกี้ให้กับลูกหมาแล้วนะฮะ มันพลังโจมตีเยอะเหมือนกันนะครับท่า retaliate มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมี พี พี แค่ ห้า นะครับ ใช้ได้แค่ ห้า ที จริงๆ retaliate เนี่ยมันคือท่าตอบโต้นะครับ ถ้าโปเกมอนเราตายนะฮะ แล้วเราส่งตัวใหม่มาเราใช้ retaliate เนี่ยพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ เป็น ร้อยสี่สิบ กว่าๆนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมนี้มันมีโปเกมอนอยู่แค่ตัวเดียวนะครับเขาก็คงใช้ท่า retaliate เนี่ยเป็นท่าโจมตีที่พลังโจมตี เจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะ ตอนนี้เขาเข้าสู่เมืองของยิมที่สามนะครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากนิวยอร์กซิตี้นะฮะ หรือว่าประเทศอเมริกานั่นเอง หลายๆคนถามว่าทำไมเกมนี้ถึงมีโปเกมอนเริ่มต้นเป็นหมูไฟที่มีมาจากจีน แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยเป็นซามูไรนะครับที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ คือธีมเรื่องนี้เนี่ยคือการที่เราจะเอาไอเดียแตกต่างกันเนี่ยมาอยู่รวมกันได้นะครับ หรือว่าที่ภาษาอเมริกาเขาจะเรียกกันก็คือ melting pot นะฮะ การที่เราเอาวัฒนธรรมต่างๆ มาอยู่รวมกันได้ในเมืองเมืองเดียวนะครับ หรือแม้แต่ความคิดที่ว่าจะเป็นความขาวความดำความที่บอกว่าคนนู้นคิดอย่างนั้น แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันยังไงนะ อย่างที่บอกครับธีมเรื่องนี้คือมันค่อนข้างเป็นแนวผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะ นี่นะครับเขาก็คุยกับทีมพลาสมาไปนะครับ ทีมพลาสมาบอกว่าคนเราเนี่ยจะเก็บโปเกมอนไว้ทำไมมันเห็นแก่ตัวนะ แต่อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าการที่โปเกมอนอยู่กับเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามีเพื่อนมากขึ้นนะ มันจะผิดได้ยังไงใช่ไหมฮะ ตอนนี้ลูกหมาเราอยู่ในยิมนะครับ ก็สู้ได้ท่า Crunch นะครับ เป็นท่ากัดที่ค่อนข้างแรงนะฮะ พลังโจมตีตั้ง แปดสิบ แล้วก็โจมตีใส่โปเกมอนธาตุผีได้ด้วยนะ แล้วก็ทำการสู้กับหัวหน้ายิมนะครับ หัวหน้ายิมตัวที่สามนะครับ ใช้โปเกมอนแมลงนะฮะ เริ่มมาใช้ X Speed นะครับ เพิ่ม speed ให้ตัวเองนะฮะ แล้วก็ Work Up นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ Work Up ไปประมาณ สาม ทีแล้วกัดนะครับ ตายเลย แล้วก็เจอโปเกมอนหินนะฮะ ก็กัดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตายเลยเหมือนกัน โปเกมอนแมลงร่าง สาม นะครับ Take Down นะฮะ กะมาแล้วนะครับ เอช พี เหลืออยู่แค่สองนะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น ห้า นะครับ แต่ว่าเลเวลเราก็ ยี่สิบห้า แล้ว และก่อนที่เขาจะไปสู่ area ต่อไปนะครับ เขาก็รู้ทันนะครับ เปิด Repel แล้วก็ทำการ heal โปเกมอน เพราะว่าจะโดนคนดักแน่นอนนะฮะบิยานก้าท้าสู้นะครับ เราก็จะเห็นว่าบิยานก้าก็มีหมาเป็นของตัวเองเหมือนกันนะฮะ โดน Intimidate ครับ แต่ว่าเราก็ใช้ Work Up นะฮะ แล้วก็ Work Up อีกนะครับ ด้วยความที่ว่าเราเลเวลสูงมากนะครับ เพราะว่าเราโซโล่มาตลอดนะครับ ตอนนี้เลเวลยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะฮะ โหดมากครับลูกหมาเรา เผื่อยังไม่เห็นภาพนะครับ จะให้ดูว่าสู้กับเชเรนนะครับ ซึ่งตอนนี้หมูเขาเป็นเลเวลร่างสองแล้วนะ ตอนนี้อยู่ในทะเลทรายนะครับ แต่ว่าหมาเราเนี่ยมันมี ability Sand Rush นะครับ จะทำให้ไม่โดน damage จากการอยู่ในทรายนะฮะ เป็นการเพิ่ม speed เป็น สอง เท่าด้วยนะครับ ก็คือถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะสำหรับหมาร่าง สอง ที่ speed มันถือว่าไม่สามารถสู้คนอื่นได้นะครับ เมื่อกี้ Retaliate ทีเดียวหมูตายนะฮะ แบบการที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นธาตุต่อสู้แทบไม่สำคัญเลยนะครับ ถ้ามันไม่มีโอกาสในการตีนะ จริงๆในทะเลทรายก็มีให้สำรวจเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอซากปรักผักพังนะครับ แล้วก็มีโปเกมอนให้จับเยอะ แต่ว่าถ้าเขาพุ่งตรงมาเลยเนี่ย ก็จบง่ายๆฮะ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ก็วิ่งออกมาจากทะเลทรายได้แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในเมืองนิมบัสซ่านะครับ เป็นเมืองแห่งยิมไฟฟ้า แล้วเขาก็เข้ามาในโปเกมอนมานะครับ แล้วเขาก็จะมีท่า ที เอ็ม Return นะครับ เป็นท่าพลังโจมตีของ normal ที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีเรื่อยๆนะครับ ถ้าโปเกมอนเรารักเรานะครับ นี่เขาสลับโปเกมอนอยู่ใน box นะครับ เพื่อทำให้โปเกมอนเราฟื้น เอช พี Return เนี่ย ถ้าโปเกมอนเราชอบเรามากๆนะครับ พลังโจมตีคือ หนึ่งร้อย นะฮะ ซึ่งโหดมากๆครับ บวกกับการที่ว่ามันเป็นธาตุเดียวกันกับโปเกมอนหมานะฮะ ระหว่างทางนะครับเราก็เจอผู้ร้ายนะครับที่ชื่อว่า N นะฮะ ซึ่ง N เนี่ยเขาก็ชวนเราขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยฉันน่ะเป็นหัวหน้าของทีมพลาสมานะ ถ้าหลายๆคนไม่ได้สังเกตนะครับ N เนี่ยเขาจะใช้โปเกมอนที่ไม่เหมือนกันเลยสักครั้งนะครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะทำประมาณว่าแบบ N เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับโปเกมอนทุกตัวนะ โดยที่ไม่ต้องเก็บโปเกมอนอยู่ในโปเกบอลนะ และโปเกมอนทุกตัวที่ N ใช้นะครับก็คือโปเกมอนที่เขาสามารถหาได้จากทำเลนั้นๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนเพื่อนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เดินทางไปไหนก็มีเพื่อนใหม่เสมอ แต่ด้วยความที่ว่าลูกหมาเราคือมีทั้ง Return แล้วก็ท่า Crunch ครับ ชนะได้ทุกตัวครับ ทีนี้พอชนะเอ็นเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินมาสู้กับหัวหน้ายิมไฟฟ้าได้เลยนะ หัวหน้ายิมไฟฟ้าก็จะเป็นศัตรูตัวฉกาจของลูกหมาเรานะครับ เพราะว่าลูกหมาเรามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ ทีนี้นะพอใช้ X Speed ไปประมาณ สองสาม ทีนะครับ ไอ้กระรอกอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่ยอมโจมตีเรามาท่าแรงๆนะครับ เราก็เร็วกว่าเขาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ท่า Return เลยนะ เนี่ย Return สองทีนะครับ ตายรัวๆรัวๆนะฮะ กระรอกคือทำอะไรไม่ได้เลยครับ เราสู้กับม้าลายนะฮะ ม้าลายช้ากว่านะครับ เจอ Return ตายเลยครับ พอวิ่งออกนอกเมืองนะครับ ก็เจอดักแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเกมนี้คือโดนดักบ่อยมากนะครับ ทั้งแชเรน บิยานก้า เอ็น แล้วก็เทรนเนอร์ต่างๆนะครับ ก็เริ่มมาด้วยการใช้ X Attack นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพราะว่าเขาใช้ Fake Out ทำให้เรา flinch นะครับทำให้เราใช้ Work Up ไม่ได้ แล้วก็ตีๆไปครับ ตอนนี้ลูกหมา สามสิบสอง แล้วนะฮะ เจอกับนกร่างสองนะฮะ นกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ เพราะว่าร่างสามมันคือค่อนข้างน่าเกลียดนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยชอบ แล้วหมูก็เหมือนกันฮะทำไมต้องเป็นธาตุไฟต่อสู้ตัวที่สามด้วยครับทำติดกันมาสามภาคแล้วอ่ะบ่นไปบ่นมานะครับ ลูกหมาเราแปลงร่างเป็นร่างสามนะฮะ พอเป็นร่างสามนะครับ พลังโจมตีขอย้ำนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับ คือโหดมากๆนะ ตอนนี้เราจะอยู่ในเมืองของหัวหน้ายิมธาตุดินนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีหิมะตกแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนตามฤดู คนนี้ก็จะเก่ง ๆ หน่อยนะครับ ก็จะหลบเทรนเนอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ คือนอกจากเทรนเนอร์สำคัญสำคัญอย่างทีมพลาสมาแล้วก็คนในยิมนะฮะ น่าจะแทบไม่ต้องสู้กับใครแล้วนะครับ ที่มันไม่จำเป็นนะ หลังจากที่เราช่วยหัวหน้ายิมสู้กับทีมพลาสมานะครับ เราก็จะได้โอกาสในการสู้กับหัวหน้ายิมเองนะ เราจะเห็นว่าเขาใช้โปเกมอนเลเวลประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะ ส่วนเราไป สามสิบสี่ แล้วนะครับ Return ที่เราตายนะครับ อันนี้ไม่ได้เพิ่ม stat อะไรนะ พลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบ คือโหดมากๆนะ อันนี้ใช้เพิ่มแล้ว Work Up นะฮะ แล้วก็ Return ไปครับ กลายเป็น สามสิบห้า นะฮะ ตัวนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะมันเป็นธาตุเหล็กนะฮะ Return ไปนะครับ ไปครึ่งหลอดนะฮะเขาตีเรามาเราลดนิดเดียวนะครับ มันหนาด้วยนะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่าได้เวลาคืนมาเยอะมากนะครับ อย่างหัวหน้ายิมไฟฟ้าเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันชนะง่ายนะครับ มันไม่ได้ใช้ธาตุติดสถานะอะไรเงี้ย อย่าง Thunder Wave เนี่ย ก็คือเราชนะมาฉลุยเลยนะฮะ ได้เวลาคืนมาเยอะมาก ทีนี้ก็โดนดักเองนะฮะ มียันก้านะครับ แต่ด้วยความที่ว่าหมาเรามันร่างสามนะ ทุกคนก็ดู Return หนึ่งทีนะครับ ตายนะฮะ Return สองทีนะครับเลเวลสามสิบหกนะฮะ คือทุกคนมาให้ลูกหมาเราเก็บ มันเป็นร่างสามแล้วผมจะไม่เรียกมันว่าลูกหมาแล้วกัน ผมจะเรียกมันว่าโบนะฮะ แล้วทีนี้บิยานก้าก็จะให้ เอช เอ็ม ท่าบินนะฮะ ต่อไปนี้เราก็จะบินไปบินมาได้แล้ว พอเข้ามาในถ้ำนะครับ ก็จะเจอนินจานะฮะ แปลกมากครับที่มีนินจาในเกมนี้ แต่ว่าก็เท่ดีเหมือนกัน แล้วว่าโดนเอ็นดักไม่พอนะครับ เจอ Professor ดักอีกนะฮะ Professor ก็จะมาพร้อมกับบิยันก้านะครับ แล้วก็บอกว่าถ้ำนี้เนี่ยเราสามารถผลักก้อนหินได้นะ แล้วก็ให้ไอเทมสำคัญนะครับ Lucky Egg นะครับ Lucky Egg เนี่ยก็ทำให้โปเกมอนเรา level up เพิ่มขึ้นเร็วขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาก็รีบเลยนะฮะ สอนท่า Fly ให้กับนกก่อน แล้วก็ให้ Lucky Egg กับโปเกมอนเรานะครับ ในถ้ำก็จะมีเทรนเนอร์ดักเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าทีมพลาสมามันเยอะมากนะครับ แต่ว่าพอออกมาตอนจบเนี่ยก็จะเจอเอ็นอีกรอบนะครับ ตอนนี้เล่นมา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะฮะ เอ็นก็เหมือนเดิมนะครับ จะใช้โปเกมอนที่เห็นได้ในที่นี้นะฮะ ซึ่ง N ตัวนี้เนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันใช้แต่โปเกมอนธาตุเหล็กกับธาตุหินนะฮะที่พลังป้องกันมันเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราก็ชนะมาได้นะครับ เพราะว่าโปเกมอนพวกนี้ถึงแม้ว่าพลังป้องกันมันเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีมันก็ไม่ได้เยอะเท่านะฮะ แต่ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตอนนี้หมาเรานะครับเลเวลสามสิบเก้าแล้วนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเลเวลประมาณ ยี่สิบสามสิบ เท่านั้นเองนะครับ คือด้วยความที่ว่าหมาเราใช้ตัวเดียววิ่งมาตลอดแล้วก็มี Lucky Egg ด้วยนะครับ พอออกมาด้านนอกนะครับก็จะเข้าสู่เมืองใหม่นะครับ ก็จะเป็นยิมของโปเกมอนธาตุบินนะฮะ แต่ว่าก่อนที่หัวหน้ายิมจะยอมสู้กับเรานะครับ ก็ต้องเข้าไปช่วยเขาในอีเวนต์หนึ่งก่อนนะฮะ เราก็สั่นไปนะครับกองแกงกองแกงกิ้งกล่องนะฮะ ซึ่งถ้าถามว่าใส่อีเวนต์นี้มาทำไมนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยก็คือเราบินลงมาได้นะ ก็สบายหน่อย ยิมในเกมนี้ผมต้องชมนะครับว่ามันมี puzzle หลากหลายเลยนะครับ แบบมีความเป็นตัวเองเยอะมากๆเลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปเกมอนนะครับที่เป็นค้างคาวนะครับทำมาทำไมครับ เพียงแค่เพราะว่าไม่อยากใส่ซูแบตในเกมนี้นะครับทำค้างคาวเองนะฮะ ตอนนี้หมาเราเรียนนะครับ Reversal นะครับ ก็สอนแทน Retaliate ไปนะครับ Reversal เป็นท่าโจมตีต่อสู้นะครับ ยิ่ง เอช พี เราน้อยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งตีแรงนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมเพราะว่าถ้าโปเกมอนเรา เอช พี มันน้อยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสโดนอีกฝ่ายหนึ่งตีตายได้ง่าย แล้วก็สู้กับหัวหน้ายิมนะครับสกายล่านะฮะเริ่มมานะครับก็ใช้ค้างคาวนะฮะแล้วก็ Work Up นะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ Crunch ครับค้างคาวเป็นธาตุพลังจิตนะครับโดนท่า Crunch ไปก็ effective มากๆแล้วก็นกนะครับนกนี่ก็คือออกแบบมาได้ห่วยมากๆนะครับตัวเมียเนี่ยแล้วก็นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับหงนะฮะ คือมันไม่มีกิมมิกอะไรเลยทุกคนคือมันก็คือหงธรรมดานั่นแหละแค่ร่างแรกมันน่าเกลียดแล้วก็กลายร่างเป็นหงที่สวยงามบ่นยังไม่จบเลยนะครับก็ได้เข็มกลัดหัวหน้ายิมนะฮะตอนนี้เสียเปรียบหน่อยนะครับก็คือบวกมาประมาณสองวินาทีนะทีนี้พอชนะหัวหน้ายิมได้ก็ไปต่อนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับโดนดักนะฮะเชเรนดักนะคราวนี้นี่คือผ่านมาเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเชเรนเขาใช้โปเกมอนนะครับเลเวลสามสิบสามนะครับส่วนโบเรานะฮะเลเวลสี่สิบสามไปแล้วนะครับด้วยความที่ว่าเราใช้ Lucky Egg ด้วยแล้วก็เราเล่นโปเกมอนแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่าผมบ่นโปเกมอนใหม่เยอะนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็แอบชอบมันอยู่เหมือนกันนะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเหมืองนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันมีหิมะตกนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเลือกตอนช่วงที่เป็นหิมะตกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงฤดูอื่นที่ไม่ใช่ฤดูหน้าหนาวเนี่ยมันจะเดินทางยากมันต้องซอแซเยอะนะครับแต่ว่าพอเป็นฤดูหน้าหนาวเนี่ยก็คือพุ่งตรงๆได้เลยนะครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีเนี่ยก็ออกมาได้แล้วนะแล้วก็เข้าสู่ยิมต่อไปนะครับยิมแห่งน้ำแข็งนะครับอันนี้ก็ puzzle เยอะนะครับคือ puzzle ในยิมเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าที่น่ารำคาญกว่าก็คือเทรนเนอร์ในยิมเนี่ยมันหลบไม่ได้เลยนะฮะและนี่ก็คือหัวหน้ายิมน้ำแข็งนะครับไบรเซนผ่านมาประมาณสองชั่วโมงสี่นาทีทุกคนดูโปเกมอนไอติมจริงๆมันก็น่ารักนะพอผ่านมาประมาณสิบปีแล้วเนี่ยผมก็เริ่มทำใจกับมันได้นะฮะแต่ว่าสมัยก่อนก็คืออะไรวะใช้ Return ทีเดียวตายหมดนะครับโปเกมอนเราเลเวลสี่สิบเจ็ดแล้วฮะเขาเลเวลสามสิบเจ็ดเองนะครับบวกประมาณสิบเลเวลก้อนน้ำแข็งสะเก็ดน้ำแข็งเนี่ยก็พลังป้องกันต่ำมากนะครับตีทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะช่วงหลังๆเกมเนี่ยมันจะไปเร็วแล้วนะฮะพอเราแบบได้หมาที่เก่งๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เช่นเดิมนะครับต้องมาหยุดทีมพลาสมานะครับก็ต้องเข้ามาในหอคอยแห่งมังกรนะครับแล้วก็ต้องสู้กับทีมพลาสมาหลายๆคนนะครับกว่าจะไปถึงตอนจบได้เหมือนกับว่าพอมาในยุคเกมนี้นะครับโปเกมอนเขาเริ่มจ้างคนหลายๆคนมาออกแบบแทนนะครับปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีทีมงานแค่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ออกแบบเกมให้แต่ว่าพอมาในยุคหลังเนี่ยเขาเริ่มจ้างคนต่างชาติเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่ามันอยากให้โปเกมอนเข้าถึงคนได้หลากหลายประเทศมากขึ้นนะฮะซึ่งการตัดสินใจเหล่านี้ก็เลยออกมาในมุมมองของว่าการที่มีโปเกมอนแบบแหวกแนวมากขึ้นไม่มีความเป็นญี่ปุ่นนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเอ็นนะฮะก็ได้เป็นเพื่อนกับเรชิแรมนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องหาโปเกมอนในตำนานอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซครอมนะครับเพื่อมาหยุดเอ็นให้ได้นะฮะและเพื่อที่จะมาหาโปเกมอนในตำนานนะครับเราก็ต้องมาที่ตรงทะเลทรายนะฮะซึ่งในทะเลทรายเนี่ยนอกจากว่าจะมีเทรนเนอร์ดักแล้วนะครับก็เราก็จะเห็นว่ามันมีทีมพลาสมามาอยู่ด้วยนะฮะ ทีมพลาสมาก็คือดักตลอดครับคือเกมนี้เนี่ยทีมพลาสมาแต่ละตัวดักเยอะมากนะครับหลบยากมากทุกคนก็จะมานะครับแล้วก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันว่าไอเทมที่ใช้ปลุกเซครอมเนี่ยมันอยู่ไหนนะพอมาอยู่ในซากปรักหักพังหาไอเทมไม่เจอนะครับทุกคนก็คุยกันว่าเฮ้ยงั้นเราไปเจอกันที่หน้ายิมหน่อยดีกว่านะแล้วพอมาอยู่หน้ายิมที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งไอเทมนะเอาไอเทมนี้ไปสิ ซึ่งมันก็คือไอเทมที่เรากำลังตามหาอยู่นั่นเองนะครับ แปลว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เพื่อจะทำการปลุกโปเกมอนในตำนานนะครับ เราก็ต้องไปยิมต่อไปนะครับ เป็นยิมแห่งมังกรนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็โดนบิยานก้าดักนะฮะ หนึ่งในสาเหตุที่เราเลือกโปเกมอนพืชนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกตัวที่เป็นหมูเนี่ยบิยานก้าจะมีโปเกมอนเริ่มต้นเป็นตัวพืชนะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในโปเกมอนไม่กี่ตัวในเกมนะครับที่สามารถเร็วกว่าโบของเราได้นะครับ แต่ว่าโบจะโดนโจมตีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เลือกให้บิยานก้าเป็นตัวพืชเนี่ย ตัวอื่นๆนะครับก็คือโดน return อัด return อัดอย่างเงี้ย แล้วก็เอาชนะง่ายมากนะครับ แปลว่าเราก็ต้องแลกนะครับว่าเราจะให้บิยานก้าเร็วกว่าเราด้วยการให้ตัวพืชของเขาไปหรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะให้เชเรนมีโปเกมอนหมูที่เอาชนะธาตุเราได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ ทีมพลาสมาเนี่ยเขาก็เริ่มโน้มน้าวคนได้แล้วนะว่าการที่เรามีโปเกมอนเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดี คนก็เริ่มปล่อยโปเกมอนออกมานะครับ และทุกคนก็กำลังทะเลาะกันอยู่นะครับว่าสรุปแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราทำดีหรือเราทำไม่ดีกันแน่นะ และทีนี้เนี่ยเราก็มาคุยกับหัวหน้ายิมสองคนสุดท้ายนะครับ เขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านมังกร แล้วเขาก็จะทำการช่วยเรานะครับ ดูว่าไอ้ก้อนหินที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเซครอมได้ยังไง ซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรหรอกครับ เขาแค่บอกว่าในอดีตเนี่ยมีโปเกมอนในตำนานอยู่หนึ่งตัว แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีลูกของราชาสองคน คนหนึ่งเชื่อในความจริง คนหนึ่งเชื่อในอุดมคติ พอทั้งสองคนทะเลาะกันโปเกมอนมันก็เลยแยกออกมาเป็นสองร่างแค่นั้นเองนะฮะและนี้ก็เข้าสู่ยิมของโปเกมอนมังกรนะครับ เป็นยิมที่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราโปเกมอนเลเวลเยอะแล้วนะฮะ เนี่ยเราเลเวลเยอะกว่าเขาประมาณ สิบสองเลเวลเลยนะ ตีทีเดียวก็ตายหมดนะครับ ยิมเนี้ยมันน่ารำคาญในมุมมอง speedrun เพราะว่ามันต้องสู้กับเทรนเนอร์ทุกคนเลยนะครับ โดนดักตลอดนะฮะ แล้ว puzzle ก็ใช้เวลาในการแก้นาน นี่นะครับผ่านมาเกือบ เจ็ด นาทีนะครับ กว่าจะมาถึงหัวหน้ายิมได้นะครับไอริส จริงๆแล้วหัวหน้ายิมมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละเกมนะครับ ถ้าเป็นภาค Black เนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าเดรเดนนะฮะ แต่ว่าโปเกมอนเขาก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ แล้ววิธีสู้ก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ใช้ Work Up นะครับ แล้วก็ตีนะฮะ ทีเดียวนะครับตายนะครับ เลเวลเป็น ห้าหก แล้วนะ โบเรานะครับก็ return นะครับ โปเกมอนมังกรของเขาก็ตายเลยนะ จบแล้วครับ ใช้เวลาแก้ puzzle ยังใช้เวลานานกว่าเลยนะครับ ด้วยความที่ว่า puzzle มันใช้เวลานานนะครับ เขาบวกมานะครับ เสี้ยววินาทีนะฮะ หลังจากที่สู้กับหัวหน้ายิมแล้วก็ได้เข็มกลัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปส่วนต่อไปนะครับ ทำการ heal มาเรียบร้อย เพราะว่า รอจ้องหลบฮะ แล้วก็เจอดักอีกนะครับและนี่ก็เป็นการดักครั้งสุดท้ายนะครับ สู้กับเชเรน อย่างที่บอกครับ พอเราเริ่มต้นมาด้วยตัวพืชเนี่ย ตอนจบเกมเชเรนจะใช้หมูนะฮะ เราก็ Work Up ไปนะครับ แล้วก็ return นะครับ ทีเดียวนกตายนะ ทีนี้เจอหมูนะฮะ หมูคือเก่งเรื่อง เอช พี เยอะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าต่างกันเยอะมากนะครับ สู้ไม่ได้เลยฮะ ความน่าชื่นชมของเขาก็คือทั้งเชเรนกับบิยันก้าเนี่ยเขาจะมี story arc เป็นของตัวเองนะครับ มีสิ่งที่ตัวเองออกผจญภัยเพื่ออยากได้ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองค้นพบนะครับ ก็จะเป็นเข้ากับธีมของเรื่องนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยเจอความจริง แต่ละคนเนี่ยเจออุดมคติมากแค่ไหนกันนะ ตอนนี้เขาอยู่ใน Victory Road นะครับเขาก็แก้ puzzle ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งหลบเทรนเนอร์ แล้วก็ออกมานะครับจตุรเทพนะครับจตุรเทพนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเดียใหม่เหมือนกันนะครับ คือเราสามารถเลือกสู้กับใครก่อนก็ได้เลยนะ ซึ่งเขาก็เลือกสู้กับคนที่ยากที่สุดก่อนนะครับเทรนเนอร์ที่ใช้โปเกมอนต่อสู้นะครับ เพราะว่าเราใช้โปเกมอนหมานะฮะที่เป็นโปเกมอนธาตุธรรมดา เราจะเห็นนะครับว่าจตุรเทพเนี้ยเขาใช้โปเกมอนแค่ สี่ ตัว คือมันเป็นยุคการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า ตัว เขาเริ่มมาใช้ Guard Spec นะครับการการลด stat นะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ท่า Bulldoze แต่ว่าหลังจากที่เราใช้ Work Up ไปนะครับ แล้วก็กันท่าการลด speed ไปได้เนี่ย เราก็ใช้แค่ Return นะครับสองทีเมียนชาวนะครับ ก็โดน Return ก็ตายเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็จะน่ารำคาญหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องตี สอง ทีนะครับ มันมี ability sturdy นะฮะ ตีทีเดียวไม่ตายนะฮะ แต่ว่าเขากะมาแล้วว่า เอช พี เขาอะเหลือพอที่จะกันการโจมตีไป ซึ่งตอนนี้ก็คือเหลือ เอช พี แค่ สิบเก้า นะฮะ พอสู้กับคนแรกนะครับ ได้ เอช พี เหลือ สิบเก้า นะครับ ก็เตรียมเข้าสู้กับคนที่สองนะครับ ซึ่งใช้โปเกมอนธาตุมืดนะฮะ ซึ่งคนที่สองเนี่ยใช้ธาตุมืดก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้เขาสู้กับคนแรกแล้วเขาทำให้ เอช พี เขาลดเหลือน้อยแล้วนะ เขาก็กดแค่ท่า reversal นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยพอ เอช พี เราน้อยมากๆนะครับ พลังโจมตีมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็ตีทีเดียวตายหมดนะครับ เพราะว่าโปเกมอนธาตุมืดมันแพ้การโจมตีธาตุต่อสู้นะครับ แถมเป็นธาตุต่อสู้ที่พลังโจมตีแรงมากๆ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมจตุรเทพมีโปเกมอนแค่ สี่ ตัวมันจะไปยากอะไรนะครับ ผมคิดว่าสำหรับเกมนี้นะเขาออกแบบมาเพราะว่าช่วงนี้ของเกมมันจะมีการต่อสู้กับเทรนเนอร์เยอะนะครับ มันน่าจะยาวไปนะครับ เขาก็เลยอยากจะให้จตุรเทพเนี่ยมันไปค่อนข้างเร็วนะ พอช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีการต่อสู้อีกหลายๆตัวเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นจตุรเทพธาตุพลังจิตนะครับ เมื่อกี้เขาโดน Focus Blast ครับแรงเหมือนกัน แต่ว่าใช้ Return นะครับ จริงๆเขามีท่า Crunch นะ แต่ว่าทำไมไม่ใช้ก็ไม่รู้นะฮะ ใช้ Return อย่างเดียวเลยนะ อ๋อ แต่คิดไปคิดมานะครับ Return เนี่ยมัน หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ พอบวกกับว่าที่มันเป็นท่าโจมตีท่าเดียวกันเนี่ยก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Crunch เนี่ยมัน แปดสิบ นะ ถ้ามันโจมตีถูกท่ามันก็จาก แปดสิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มันก็ต่างกันไม่เยอะขนาดนั้น จริงๆใช้ Return ไปก็ได้นะ พี พี ก็เท่าๆกันนะ แล้วคนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นจตุรเทพธาตุผีนะ ซึ่งธาตุผีเนี่ยมันจะน่ารำคาญนิดนึงตรงที่ว่ามันใช้ท่า Return ไม่ได้ แต่ว่าเขาก็แก้ด้วยการใช้ท่า Work Up นะครับ อันนี้โดนทำให้ไหม้นะครับ ลดพลังโจมตี แต่ว่าเขาก็ heal ตัวเองนะฮะ แล้วก็ Crunch ไปเลยครับ buff stat มาหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็อัดไปทีเดียวตาย ต่อไปตัวนี้ก็น่าจะทีเดียวตายเหมือนกันครับ จบครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ตัวไฟนะฮะ กัดเหมือนกันครับ แต่ว่าโชคร้ายนะครับ ติดไหม้นะครับ จาก ability มันนะครับ ทำให้เราไหม้ลดพลังโจมตีเราไป ด้วยการที่ว่าเราเสียเวลาเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเสียไปตั้ง สิบสี่ วินาทีนะครับ แต่ว่ามันยังมีตอนจบอีกหลายตัวเหมือนกันนะที่ต้องสู้นะ พอชนะจตุรเทพไปแล้วนะครับ ก็วิ่งเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดอีเวนต์ว่าแชมเปี้ยนเนี่ยโดนเอ็นท้าสู้นะครับ ซึ่งเอ็นนะครับด้วยความโกงนะครับ ก็คือใช้โปเกมอนในตำนานนะฮะ แล้วก็ชนะมาได้นะครับ แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นนะครับ เอ็นคือเรียกปราสาทออกมาจากใต้ดินได้นะครับ แล้วต้องใช้งบเท่าไหร่เนี่ยทีมพลาสมาคือรวยมากๆเลยนะ พอตัด Common Sense ออกไปนะครับ ก็จะเหลือแต่ความเท่นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมพลาสมามันบุกเข้ามาหมดแล้ว เรามีหน้าที่ที่ต้องเข้าไปหยุดเขา ซึ่งก่อนที่จะไปหยุดเอ็นเนี่ยมันก็ต้องเกิดเรื่องเท่ๆก่อนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคนบอกว่าหัวหน้ายิมเนี่ยมันโผล่มาทำไมมันไม่ช่วยอะไรเลยนะ ตอนนี้เขาก็โผล่มาหมดแล้วนะครับ มาช่วยเรานะครับในการหยุดทีมพลาสมานะครับ แต่ว่าก็เป็นแค่การออกมาโชว์เลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่หรอกครับ เราก็มีหน้าที่พุ่งไปสู้กับเอ็นนะครับ ตอนนี้นะครับก็พุ่งไปหาเอ็นนะครับ ถึงแม้ว่าเรายังไม่มีโปเกมอนในตำนานก็ตามนะ เอ็นก็บอกว่าเรียกโปเกมอนออกมาเลย แล้วก็เรียกเรชิแรมออกมานะครับ มังกรไฟ แต่ว่าพอหินของเรานะครับ เห็นเรชิแรมนะครับ ก็ทนไม่ได้นะครับ ก็กลายร่างออกมากลายเป็น เซครอมนะครับ ทุกคนเห็นกราฟิกอย่างนี้นะครับ ในสมัยก่อนถือว่าเท่มากๆนะครับ ด้วยความที่ว่าโปเกมอนนะครับไม่ค่อยมี cutscene เท่ๆอย่างนี้มาก่อน ซึ่งเซครอมเนี่ยก็เป็นโปเกมอนมังกรสายฟ้านะครับ จริงๆ แล้วถ้าเราเล่นโปเกมอนภาค Black แหละเราจะได้เรชิแรมและเอ็นจะใช้เซครอมนะครับ แต่ว่าตามสไตล์โปเกมอนในตำนานนะครับ ก่อนที่เราจะใช้สู้ได้เนี่ยเราก็ต้องจับมันก่อนนะครับ ด้วยความที่ว่าเรามี Master Ball นะครับโยนไปปุ๊บได้แล้วเซครอมเป็นของเราแล้วนะฮะและในเกมนี้ถ้าเรามีโปเกมอน หก ตัวนะครับเขาจะถามว่าเราอยากจะเอาเซครอมเข้ามาในทีมก่อนหรือเปล่านะ ก็เป็น mechanic ที่ในภาคหลังๆเนี่ยเขาเอามาประกอบใช้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถสู้กับเอ็นได้แล้ว แล้วเราก็จะมีโปเกมอนในตำนานด้วย คือ speedrun ทั่วไปเนี่ยเราอยากจะใช้เรชิแรมเราอยากจะให้เอ็นใช้เซครอมนะครับ เพราะว่าเรชิแรมมีโอกาสตีเซครอมตายภายใน สอง ทีนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เซครอมเนี่ยมันต้องใช้ตั้ง สาม turn นะฮะ แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์เลยนะครับเขาเปลี่ยนหมามาแทนเลยนะครับ เปลี่ยนโบแล้วก็ใช้ Work Up แทนนะครับ buff stat ไปเรื่อยๆด้วยความที่ว่าหมาเราเนี่ยมัน เอช พี ค่อนข้างสูงนะครับ มันกันการโจมตีได้ ทีนี้เนี่ยเราก็ buff stat เยอะแล้วเราก็ตีโปเกมอนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเขารู้ด้วยนะครับว่าไอ้ก้อนเหล็กเนี่ยมันเป็นโซโรอาร์นะครับ จริงๆควรจะใช้ท่า reversal แต่ว่าเขารู้ทัน ทีนี้เนี่ยก็ใช้ reversal จริงๆแล้ว แล้วก็ก้อนน้ำแข็งร่างสามนะครับ ก็โดน return ไปนะฮะ หมาเราคือพลังโจมตีมันเยอะมากแล้วก็เลเวลสูงมากๆนะครับ ต่อไปเต่านะครับ เต่าเป็นธาตุหินนะครับ ตีทีเดียวไม่ตายเราก็ต้อง heal ตัวเองก่อนนะครับ ไม่งั้นมันตีเรากลับมาตายนะฮะ ต้องตี สอง ทีนะครับด้วยท่า crunch แต่ว่าชนะเอ็นแล้วเนี่ยก็ยังเสียเวลาไปอยู่นะครับ ตั้ง สิบ กว่าวินาทีนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นตัวยากนะครับ คือเจตซิสนะฮะ พ่อเอ็นเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแผนการของเขาเองที่จะหลอกใช้คนอื่นเนี่ยเพื่อเอาชนะนะ ซึ่งจริงๆ ถ้าตัดตรงนี้ไปนะครับ เนื้อเรื่องเกมนี้คือจะคลาสสิกมากเลยนะ เราก็จะเห็นว่าเราเริ่มมาด้วยเซครอมนะครับ เราก็อัดๆไปฮะ เป้าหมายเราคืออยากจะให้เซครอมมันตายเร็วๆมากกว่านะฮะ เนี่ยเปลี่ยนใจแล้วเอาใช้โบของเราแทน เมื่อกี้เขาใช้ท่าโจมตีท่าต่อสู้นะครับ แต่ว่ามันตีพลาดนะครับ เพราะว่าโอกาสตีติดมันมีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองนะ จริงๆเขาบอกไว้นะครับว่าเขาอยากจะให้ท่านั้นมันตีติดนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้ เอช พี น้อยๆจะได้ใช้ท่า reversal ได้นะ แต่นี่พอมันตีไม่ติดแล้วเนี่ย เอช พี เราเต็มนะครับ กลายเป็นเรื่องไม่ดีแทนนะ สู้กับไบชาร์ปเนี่ยก็เลยต้องตีตั้ง สอง ทีนะครับ จริงๆแล้วควรจะตีแค่ทีเดียวนะฮะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นหมาที่เราค่อนข้างเก่งนะครับ กลยุทธ์นี้นะครับก็ทำให้เขาสามารถเล่นเกม Pokemon White จบมาได้อย่างรวดเร็วนะฮะ สาม ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ เป็นเวลา World Record ของ Pokemon White นะครับ ของคนที่เล่นจบเร็วที่สุดในโลก โอเคครับ วิดีโอนี้ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วถ้าอยากดูแนวนี้ต่อเนี่ยก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ได้ วันนี้สวัสดีครับ